เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand
ในขณะที่หลายคนบอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจเราเริ่มฟื้นตัวแล้วอย่างที่บอกดัชนีความสุขก็พุ่งๆดังนั้นเนี่ยต้องลดหนี้ที่ตอนนี้เราทำหนี้จนเกินเพดาน หกสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าที่จะไปเพิ่มหนี้แล้วไปกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วมันจะงอกเงินเฟ้อคือหลายคนที่เป็นนักเศรษฐกิจหรือเป็นนัก กฎหมายมหาชนใดๆก็ท้วงติงกันอุตลุดนะแต่ประชาชนน่ะยังไงก็รอคุณเออได้ก็เอาใช่ไหมนั่งบ่นๆไปได้แล้วเอาไหมเอา <laughs> แต่ต้องค้านก่อนว่ามันไม่ควรจะได้ใช่ไหมล่ะฟังเสียงสวสมชายครับสวัสดีครับพี่เอกครับสวสมชายอยู่ในสายหรือยังครับอ่ะเดี๋ยวเราเช็คสายนิดอ่ะอยู่แล้วพี่เอ
เอ่ออยู่ อยู่อยู่อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับสวัสดีสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ ครับ
เอ่อก็ทางไกลสัญญาวันนี้สัญญาณอาจจะน่าจะเคลียร์นะครับเพราะว่าหยุดอยู่กับที่ไม่ยอมเดินทาง
อ่า
<laughs> เคลื่อนไหว
คราวที่แล้ว
เพื่อคุยกับคุณวาดและท่านผู้ฟัง
คราวที่แล้วอยู่บนรถไฟผมแซวว่ารถไฟวิ่งเร็วแล้วสัญญาณวิ่งตามรถไฟไม่ทันไม่บอกใบ้ว่าอยู่ที่ไหน
ก็เอาว่าเรื่องถามว่าไปต่อเรื่องเงินนะครับผมเอ่ออยากเรียนงี้ครับว่าไม่ได้มาคัดค้านเพื่อไทยแต่ผมคิดว่าข้อข้อคิดเห็นของเอ่อ
<laughs> ครับ อือฮึ
ผู้ว่าแบงก์ชาติเก่าดรธาริสาเนี่ยซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบาย
ครับ อ่าสายต้องเช็คนะครับอ่ะระหว่างทางเราฟังเสียงท่านนายกกันแล้วกันคนที่คนอยากไปเล่นน้ำมากที่สุดสักนาทีหนึ่งเช็คสายสวสมชายครับฟังเสียงบิ๊กตู่อวยพรปีใหม่ไทยครับ
ก็ขอให้ ปีใหม่ปีนี้วันสงกรานต์ปีนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ บางอย่างต้องทำเองบางอย่าง ต้องทำด้วยบางอย่างขอพรได้ขอพระได้แต่หลายอย่างต้องทำเอง นะซึ่งจะจับต้องได้นะครับอันนี้ก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพปลอดภัย นึกถึงเห็นใจข้าราชการเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตามถนนหนทางบ้างเขาก็ไม่ได้กลับบ้านเหมือนกัน นะทหารอีกสี่หมื่นคน สามสี่หมื่นคนอยู่ชายแดนทั้งหมดไม่ได้กลับบ้าน นึกถึงเขาบ้างนะถ้าเราไม่มีทหารจะอยู่กันยังไง นะวันนี้ข้างในปลอดภัยได้อยู่กันได้ทุกวันเนี่ยมีปัญหาความขัดแย้งอยู่ได้บ้าง บ้างไม่ไม่ขัดแย้งบ้างไง เพราะเขาปกป้องชายแดนเราจังไงแล้วก็ใครล่ะก็ลูกหลานเราทั้งนั้นแหละ นะส่วนหนึ่งก็เป็นทหารที่เกณฑ์มา เป็นพลทหารเป็นนายสิบเป็นนายทหาร นะก็นึกถึงเขาบ้างแล้วกันแต่ก็ถ้าเราไม่นึกถึงกันไม่มีกำลังใจให้กันแล้วมันความสามัคคีมันก็ไม่เกิดเมื่อไม่เกิดมันก็อะไรก็ไม่สำเร็จ บ้านเมืองก็ปลอดภัยไม่ปลอดภัยนึกออกไหมเนาะเออ สนใจบ้างนะภูมิภาคไม่ใช่สนใจแต่ใกล้ตัวสนใจแต่การเมืองสนใจสนใจรอบบ้านเขาบ้างมันเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง
รอบบ้านผ่านเมืองเนาะโอ้สวสมชายกลับมาแล้วครับพี่เอกครับเชิญครับ
เออ ได้ยินเสียงคุณวาดตลอดเลยนะไม่ไม่เคยหลุดเลย
ใช่แต่มันโหลดตรึ้งไปเลยฮะไม่ได้ยินเสียงพี่เอกครับอืม
เออ เออ ได้ได้ยินได้ยินชัดเจนครับก็
อ่าตอนนี้ชัดครับครับ
อย่างนี้นะครับ เอ่อ เรื่องนี้นำไปสู่อะไรนำไปสู่หายนะ
ครับ
ที่พูดเนี่ยนะครับเพราะว่าผมได้เอกสารมาหลายวันแล้วล่ะ
อืม
เป็นคำอธิบายนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต
ครับ
วงเล็บพรรคเพื่อไทย
อืม
ขีดทับครอบครัวเพื่อไทย โดยเหรียญดิจิทัลเพื่อไทย
อืม ครับ
โดยสถาบันต้นไม้แห่งประชาธิปไตยแค่นี้นะแค่อ่านชื่อก็รู้แล้วว่ามีเจตนาอะไร
ห้า
คำอธิบายพรรคเพื่อไทยนะเป็นพรรคการเมือง
ครับ
แต่ครอบครัวเพื่อไทยอ่ะไม่เป็นพรรคการเมืองครับมันเป็นครอบครัวชินวัตร
โอ้
อ่าผมแรงนะเพราะว่าคำอธิบายเนี้ยมันมันส่อว่าอะไรครับส่อว่าคุณกำลังจะทำดิจิทัลวอลเล็ตเพื่อครอบครัวเพื่อไทยหรือครอบครัวชินวัตรบวกครอบครัวแสนสิริหรือบวกครอบครัวของกลุ่มพวกคุณหลายคนซึ่งผมตรวจดูรายชื่อแล้วนะหลายคนก็น่าเชื่อถือหลายคนก็เป็นแก๊งปั่นหุ้นให้ย้อนกลับไปดูฟินวัน
อืม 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 ครับ
กลุ่มนี้บางส่วนมาจากฟินวันนะเขาเรียกขงเบ้งแห่งฟินวัน
อา
ฟินวันเนี่ยคุณว่า
จำได้
ก่อนล่มก่อนล่มก่อน
จำได้อืม
สี่สิบ
ๆๆครับ
วิกฤตต้มยำกุ้งนะ
ครับคุณปิ่นจักรภาคอืม
ฟินวันเนี่ยทุกทัก
ๆ ๆ ครับ
แต่แต่ในนั้นนะมีทีมอีกเยอะมากเลยนะ
ๆอาใช่ ๆ จำได้ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็ปั่นตัวเลขขึ้นไปเป็นแสนล้านล้านเลยนะเป็นแสนล้าน
ครับ ครับ
แล้วก็เหลือศูนย์บาท
ครับ
แล้วก็ทำให้วิกฤตล่มสลายนำไปสู่คนรวยคือคุณทักษิณรวยแต่คนอื่นล่มผมผมเอาอุทาหรณ์เรื่องนี้ไว้ก่อนนะ
ครับ อือฮึ
ทำไมเพราะคุณทักษิณไปอยู่ในรัฐบาลและรู้เรื่องจาก สี่ พี ในเรื่องการลดค่าเงินบาท
อือฮึ
มีการโอนตัวเลขในการเอ่อเงินเนี่ยที่คนไปกู้กันเยอะแยะมากมายผมย้อนให้ดูว่าเหตุการณ์กำลังจะเหมือนกันวงจรอุบาทจะเหมือนกันคือหลังป๋าเปรมอยู่อำนาจแปดปี
อืม ครับ
เก็บหอมรอมริบสร้างเขตอีสเทิร์นซีบอร์ด
อืม
ประเทศไทยช่วงช่วงชัชวาล
ครับ
หลังจากนั้นเราก็หลงระเริง
อืม
มาสู่ยุค นาชาติซึ่งตอนนั้นเราจะดูนะที่ดินขึ้นราคาไปมากมายมหาศาลทุกคนซื้อบ้านซื้ออะไรกันเต็มเลยในที่สุดก็เกิดฟองสบู่แตก
ครับ ฮะ
ฟองสบู่ก่อนฟองสบู่แตกมันจะเกิดอะไรขึ้นครับเกิดรัฐประหารสองห้าสามสี่โดยรสช
อือฮึ
พลเอกสุนทรคงสมพงษ์นะครับ
ครับ ครับ
จากนั้นจากนั้นก็มีรัฐบาลอนันต์ปัญญารชุนมาเราต้องแก้ปัญหาเรื่องอะไร บี ไอ บี เอฟ
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วจากนั้นเราก็ต้องมีอะไรปรสใช่ไหมแก้หนี้ที่ท่านรัฐมนตรีธานินทร์นิมมานเหมินแล้วเราก็มีไอ้บริษัทฝรั่งตั้งหลาย
ครับ
จี อี Capital ทั้งหลายเนี่ยนะ
อือฮึ
เข้ามาซื้อหนี้ราคาถูกไปนะอันนั้นอันเอาอันนี้ช่วงหนึ่ง
ครับ
ส่วนหนึ่งนะเดี๋ยวจะมาก่อนเรื่องวิกฤต สี่สิบ
ครับ
จากนั้นก็มีรัฐบาลมาเรื่อยเกิดเหตุการณ์พฤษภาสามห้า
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็มาเกิดรัฐบาลที่เกิดวิกฤตในช่วงปี สี่สิบ ฟองต้มยำกุ้ง
ครับ
นะครับ
ครับ
ผมผมย่อให้แค่เพียงแค่นี้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดมันจะวนเดี๋ยวมันจะวนกลับมาแบบนี้
อาประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอือฮึอือๆ
เพราะเพราะการ มันซ้ำรอยทางเศรษฐกิจครับ
ครับ
เพียงแต่ว่ามันจะไอ้ไอ้ไอ้เรื่องเจ็ดเจ็ดเท่าเนี่ยนะผมก็เรียนเศรษฐศาสตร์มานะ
ฮะ
ก่อนก่อนจะมาเรียน <laughs> ผมเรียนเศรษฐศาสตร์อยู่ปีหนึ่งนะ
ก่อนเรียนกฎหมายอืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็บอกว่าอย่างนี้ครับไอ้ trickle down effect เนี่ยมันใช่
ครับ
แต่ใครเขาเรียนรู้หมดอ่ะเหมือนเราพูดทฤษฎี การเมืองทฤษฎีอะไรเนี่ยนะครับ
อืม
มันก็เห็นแต่ว่าใครจะเก่งใครจะทำแล้วใช่หรือไม่ผม เอาเรื่องนี้มาบอกเพราะอะไรครับเพราะในคณะทำงานเนี่ยที่ต้องเปิดเผยเลยนะเอกสารอยู่กับผมนานแล้วแหละที่เกียจพูดถึงนะครับเพราะผมอ่านหมดแล้วล่ะแล้วก็ฟังข้อเขียนของ
ครับ
ผู้ว่าธนิสาแล้วก็ฟังข้อเขียนของดรกิติลิ่มสกุลที่ตอบโต้ว่าเขาก็เป็นนักเรียนกฎหมาย
อือฮึ
นักนักทุนนักเรียนทุนนะครับจบญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ
ครับ อืม
ผมเปิดชื่อเลยคณะทำงานชุดนี้ที่ออกเอกสารมาเนี่ยนะครับ
ครับ
หนึ่งดรโอฬารชัยประวัติประธานสถาบันต้นไม้แห่งประชาธิปไตย
โอ้ ครับ
สองรองศาสตราจารย์ดรกิติลิ่มสกุล
อือฮึ
สามดรนันทนัทจินตพิทักษ์
ครับ
สี่ดรศิวะหงส์นภาห้าผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมณิสวาจินตพิทักษ์หกอาจารย์วิปัสยาอยู่ภูลเจ็ดอาจารย์ภัคคินัยชมสินทรัพย์มั่นแปดอาจารย์คเนศนัทสินมราโคตรเก้าอาจารย์ปิยมิตรก้านรงค์ ผมไม่รู้จัก
ครับ
เป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ในเอกสารที่เขียนเนี่ย มันเขียนบอกจะสร้างฐาน หนึ่งวัตถุประสงค์สถาบันต้นไม้มีดังนี้นะผมเอานี้นะหนึ่งเพื่อสร้างขยายและรักษาฐานเสียง
อืม
วงเล็บคะแนนทางการเมืองของพรรค เห็นไหมด้วยเครื่องมือนโยบายหัวใจของประชาชนที่ตอบสนองนโยบายแลนสไลด์ทั้งในระยะสั้นระยะกลางและระยะยาว
ครับ อืม
ชัดไหม
อืม
ชัดไหมว่าเขาต้องการอะไร
อืม
ก็คือเอาเรื่องนี้ไปหาเสียง
ครับ
ชัดเจนเลยนะผมบอกว่าแค่นี้ไม่แค่นี้ก็ก็ก็จบแล้วว่าทิศทางเนี่ยผมไม่เปิดออกไปให้สังคมเห็นแต่เดี๋ยววันหนึ่งจะเปิดให้หมดว่าคุณเตรียมแผนอะไรกันนะครับ
อืม ครับ
ทีนี้
ครับ
ฟังผู้ว่าทาเอ่อทาทานิสาไม่ใช่ทาริส
ธาริสา ครับครับ
เออ แล้วแล้วฟังดรกิติเนี่ยนะเขาตอบโต้กันผมไม่ไปพูดถึงแล้วคุณวาดอธิบายไปแล้ว
ครับ อือฮึ
ผมเอางี้ดีกว่า นักเรียนทุนหลวงตรีโทเอกสแตนฟอร์ด
ครับ
การเงินการคลังการธนาคารอันดับหนึ่งของโลก ซึ่งเป็นหลานชายผมเองครับ
อืม
ให้ความเห็นกับผมเป็นส่วนตัว ไม่
ครับ
เอ่ยชื่อนะปกปิดนามเพราะว่าเขาเขาอยู่ในส่วนสำคัญนะครับแต่ผมเอามาพูดได้
ฮะ
เขาบอกว่า เอกสารในส่วนนี้ที่ผมให้เขาไปวิเคราะห์เนี่ยนะครับแยกเป็นสองเรื่องเรื่องแรกเรื่องการแจกเงินมีการพูดในหน้าข่าวค่อนข้างเยอะเป็นที่สนใจแบงก์ชาติมีการวิเคราะห์เรื่องความคุ้มค่าและความยั่งยืนทางการคลัง
ครับ
อันนี้คือสำคัญนะ
ครับ
ถ้าเรา กระโดดขึ้นรถแล้วบอกว่าขับไปเรื่อยๆมันช้าเหลือเกินคนรุ่นใหม่บอกว่าช้าเหลือเกินลุงตู่เนี่ยมันเต่านะ
อืม
มันเต่าแต่มันสร้าง Infrastructure เยอะแยะมากมายในช่วงระยะเวลาแปดปีนะไม่ต้องพูดถึงรถไฟเส้นทางอะไรเต็มหมดนะครับ
ครับ อือฮึ
เพราะว่าประเทศไทยมันถูกนักการเมือง โกงกินทุจริตและเอาเงินที่จะต้องสร้างเส้นทางรถไฟเนี่ยไปหากินจำนำข้าวเจ๊งไปแล้วแปดแสนกว่าล้านใช้หนี้ห้าแสนกว่าล้านยังไม่หมด
ห้าครับ
นะเพราะฉะนั้นคุณกำลังจะทำอีกรอบหนึ่ง
อืม
เรื่องที่สอง การทำแอปพลิเคชันในการรับงานตาม Certification นี้ ยังไม่ค่อยมีคนพูดนะครับ
ครับ
ในในส่วนนี้เนี่ยเอาเอาเรื่องแรกเลยนะครับ เขาพูดกว้างๆโดยสรุปก็คือว่า ถ้าแจกคนละ หนึ่งหมื่น ที่คนอายุสิบหกบวกจากทั้งหมดห้าสิบสี่ล้านคนใช้งบ
ห้า
ห้าแสนสี่หมื่น ล้าน ถือว่าเยอะมาก
ห้า
นะนี่เขาพูดเหมือนทั่วทางอีสานเลยนะ
ครับ
เศรษฐกิจกำลังค่อยๆฟื้น มองทางหนึ่งก็อาจจะไปช่วยแต่อีกทางหนึ่งถามว่าจำเป็นต้องทำขนาดนี้ไหมตัวเลขนี้มาจากไหน
อืม
คำถามถัดมาคือจะทำให้เกิดเงินเฟ้อไหมซึ่งเกิดแน่นอนครับ
อืม
เมื่อเทียบโครงการแบบคนละครึ่งแล้วโครงการแจกเงินคนละครึ่งนี้จะดีกว่า
ห้า
ในแง่ที่ว่า คนจนมาก ได้ใช้
ครับ
เพราะมันมันดูแลตัวเลขจากจากฐานการเงินนะคุณวาด
ครับ
คนอย่างผมมาคุณวาดไม่ได้ใช้คนละครึ่งอ่ะ
อืม
ถูกไหม
อุ้ยอุ้ยใช้อยู่ใช้อยู่ใช้อยู่สนุกด้วย
ถ้าเขาให้มีสักทาง เอาเอาใช้อ่า อ่าอ่าไม่เป็นไรก็คือเขา
<laughs> เอาไปลองใช้จะได้บ่นถูกอืมอืมปรากฏไม่ต้องบ่นพี่เอดีดีเออเออฮะ
อ่าเขาเขามีสองช่องทาง เขามีสองช่องทางให้เลือกคือหนึ่งคือไปถ้าคนคนที่ไม่ใช้ช่องทางคนละครึ่งเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็ไปใช้ช่องทางเคลมภาษีเอาถูกไหม
อืมอืม
อ่าไปหักลดหย่อนภาษี
ครับ
นะครับขณะเดียวกันเนี่ยไอ้คนละครึ่งเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะได้เงินฟรี
อืม
คุณได้ครึ่งหนึ่งรัฐออกครึ่งหนึ่ง่
ใช ใช่ใช่
นะครับ อ่า
โอ้อันเนี้ยฝรั่งปลื้มนะเวลาเอ่อลุงตู่ไปประชุมเมืองนอกเนี่ยคนฮือฮาจริงๆพี่เอเพราะว่ามัน
แล้วเขาบอกว่า
original idea มากของของเมืองไทยเนี่ยเพราะว่ามันเป็นการกระตุ้นได้เงินสองเท่าแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้พฤติกรรมการใช้จ่ายเงินของประชาชนคือมันไม่ใช่เงินโปรยลงไปแล้วก็ไปสร้างนิสัยเสียเออคนยังต้องออกเงินอีกครึ่งหนึ่งเออไม่ใช่
มันไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์
helicopter money อืมอืม
อ่าไม่เฮลิคอปเตอร์นี่อ่านะ
ครับครับครับ
ก็แล้วเขาบอกว่าคนละครึ่งดีกว่า
อืม
ในแง่กระตุ้นเศรษฐกิจได้มากกว่าเมื่อเทียบกับงบประมาณที่ต้องใช้
ครับครับ ครับ
ผมไม่ได้พูดเองนะ
อืม
ตรีโทเอกเรื่องนี้จากสแตนฟอร์ด
โอ้ยคนคนชมทั้งโลกครับครับ
อ่านะนักเรียนทุนคนนี้นะครับเป็นหลานผมเนี่ยเขาอธิบายผมนะครับ
อืม ครับ
อธิบายคุณอามาเนี่ยนะทำไมต้องเป็น digital wallet ในเมื่อแอปเป๋าตังมีอยู่แล้ว
ใช่อืมอืมอืม
ไม่ต้องแก้กฎหมายไม่ต้องให้คนลงแอปใหม่
ครับ ครับ
เรื่องนี้สรุปด้วยว่าเป็นเรื่องเพื่อการตลาด
อืม
จะได้มีเหรียญเพื่อไทยหรือ digital coin
ฮะ
เพื่อไทยที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับเพราะอะไรครับเพราะรัฐบาลลุงตู่มี
ฮะ
ประชารัฐมีเป๋าตังไง
อือฮึ ครับ
นี่นี่คือสิ่งที่เขาต้องการแก้ไขเพราะฉะนั้น
อืม
นะในเรื่องของการเอานโยบายแจกเงินเนี่ยที่พรรคอื่นๆเสนอไม่ว่าจะเป็นเรื่องเบี้ยคนชราเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย
อือฮึ
เขาก็ไม่ได้เห็นด้วยทั้งหมดนะ
ครับ
คือผมก็เห็นด้วยกับ ที ดี อาร์ ไอ ที่อาจารย์สมเกียรติอาจารย์สมภพออกมาเนี่ยนะครับหลายท่านออกมาเนี่ยนะ
อืม ครับ
คือตอนนี้แจกเจ็ดร้อยค่าแรงขั้นต่ำหกร้อย
อ่าหลายๆพรรคแหละอืมอืมอืมครับ
เบี้ยพันหนึ่ง ทุกพรรคก้าวไกลสามพันอะไรแจกหมดทุกอย่างแล้วนะครับ
ครับใช่ใช่ครับ ครับ
ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นปัญหาในอนาคต นะครับ
ครับ
ผมเอาความเห็นผมผมได้พบกับ อดีตประธานวุฒิสภาสเปนซึ่งเขาเพิ่งล้มตอนนั้นนะไปเจอกันเนี่ย
อืม
เขาล้มจากฟองสบู่แบบเดียวกันแล้วก็ใช้นโยบายประชานิยมเหมือนกัน
ครับ
ผมไปอาร์เจนตินาก็เหมือนกันผมถามว่าเหตุใดคุณจึงเป็นประชานิยมแล้วทำไมคุณไม่เลิก
อืม
เขาบอกว่าประชานิยมเนี่ยมันเหมือนยาเสพติด
ใช่ให้ไปแล้วมันเลิกไม่ได้พี่เอ๋ถูกใช่ไหมอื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 ม
ประชาชน อ่า เพราะฉะนั้นมันต้องค่อยๆเลิกและค่อยๆถอนยา
ครับ ใช่ใช่
ไม่งั้นเนี่ยมันจะลงแดงเพราะฉะนั้นผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ยติดนิสัยเสียมาจากประชานิยมเนี่ยเยอะมาก
อืม ครับ
ตั้งแต่รัฐบาลคุณทักษิณ
อืม
รัฐบาลทักษิณเป็นรัฐบาลที่ประชานิยมมากที่สุดแต่ตอนนี้เรากำลังมีเส้นแบ่งระหว่างประชานิยมกับรัฐสวัสดิการ
ครับ รัฐสวัสดิการใช่อืมอืม
ถูกต้องครับแต่ทั้งสองอันเนี่ยมันมีความต่างกันนะครับประชานิยมคือแจกโดยประชาชนไม่ต้องจ่าย
ครับ อือฮึ ครับ
รัฐสวัสดิการคือประชาชนได้รับนะครับและมีส่วนต้องจ่ายนะครับแต่ไปดู
อืม โอ้ยไอการต้องจ่ายพูดง่ายๆกันเราเข้าใจกันว่าเราต้องจ่ายภาษีถูกไหมพี่เอ๋ดังนั้นมันต้องปฏิรูประบบภาษีทั้งหมดคือเอาถ้าเอาเร็วเนี่ยหลายคนใช้วิธี
ถูกต้อง
earmark tax ก็คือวิธีที่พี่เอ๋กับเราคุยกันเรื่องภาษีบาปแล้วเอาไปใช้กับไทย พี บี เอส เราจำกันได้ใช่ไหมพี่เอ๋เออ
ครับ
อันเนี้ยมันเห็นชัดว่าเงินจากนี้ก้อนนี้ไปใช้ก้อนนั้นอันนี้มันก็ไม่เสียวินัยการเงินการคลังอ่ะต่อฮะ
อันอันนี้ผมผม
อืม
คนออก
ใช่
กฎหมายและเขียนเองนะครับแต่นั้นมัน
ครับ
ใช้เฉพาะเฉพาะกิจมันใช้กับประเทศไม่ได้มันใช้เฉพาะเรื่องสื่อสาธารณะแต่ถ้าเราเรามีแบบเดียวกันเรียกว่า
อืม ใช่ใช้เฉพาะเรื่อง
แวต แวตเนี่ยที่เราประกาศมา
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับทุกคนทุกสินค้าเนี่ย
ครับ ครับ
มาเป็น สิบถึงยี่สิบ ปีแล้ว แต่เราก็ยังเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แทนที่เราจะขึ้นมาเป็น แปดเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
เอาแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็หาเงินได้แล้วนะครับ
อืมอืม
หรือขึ้นมาเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซึ่งก็อาจจะกระทบคนทุกทั้งหมด
อือหือ
ตรงเนี้ยมันมีปัญหาว่า พอเราใช้เงิน ที่ควรจะเป็นเออไม่ได้ไปประชานิยมที่ผมบอกท่านประธานวุฒิสภาสเปนได้คุยกับผมเนี่ยเขาก็ยังใช้แล้วค่อยๆถอนยาขณะเดียวกันเนี่ยผมพลเอกประยุทธ์เอาเงินไปสร้างโครงสร้างพื้นฐานและกำลัง
ครับ อ่า ครับ
ถอนประชานิยมแต่ยังใช้อยู่นะ
ฮะ
ผมก็ยืนยันว่ายังใช้อยู่ใช้เยอะด้วยนะไอ้ข่าวหน้าข่าวหน้าข่าวที่ผ่านมาเนี่ยเพราะมันเจอโควิด
อือฮึ อ่า ใช่อันนี้ต้องพยุงอืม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 
นะแต่ อ่ามันพยุงแต่ว่าท่านในทางเศรษฐกิจเนี่ยที่หลายๆท่านออกมานะอาจารย์สมชายพระกพานิวัฒน์อะไรออกมาเนี่ยมันชัดเจนว่ามันกำลังฟื้นตัว
ครับ
แต่เราจะเอาฟื้นตัวแบบรวดเร็วกระโดดแบบสมัยนาชาติไหม
อืม
แล้วฟองสบู่แตกแล้วเอารัฐประหารไหมที่วันก่อนผมพูดเรื่องรัฐประหารเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะท้ายสุดเนี่ย
อืม ฮะ
มันจะไปไม่ได้มันมันมันคือหายนะที่รออยู่ข้างหน้า
ครับ ครับ
คุณกำลังพารถเนี่ยที่วิ่งด้วยความเร็วคงที่มั่นคงพอสมควรค่อยๆก้าว ผ่านเมืองทีละเมืองกำลังจะพุ่งด้วยความเร็วแล้วนักขับรถมือใหม่กับพวกที่
อืมอืม
แอบจะขโมย digital coin จากประชาชนดูดซับอีกอีกรอบหนึ่งเนี่ยอีกห้าแสนล้านเนี่ยห้าแสนล้านวันหน้าผมจะแชร์อีกนะ
อือฮึ ครับ ครับ
ไอ้นี่เป็นแค่โปรเจกต์ที่หนึ่งนะ
ครับ
จากนั้นจะมีการขโมยเงินรอบสอง สาม สี่โดยเงินกองทุนพื้นฐานนะครับ อ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องประชานิยมตรงนี้เนี่ย มีข้อความสรุปจากหลานผมที่แซนฟอร์ดแล้วกันนะครับ
ครับ
ว่าเรื่องนี้ควรจะเอาไปพัฒนาโครงสร้างพื้นเทศของพื้นฐานของประเทศ
อือฮึอือฮึอือ
สร้างปรับปรุง สวนผู้ป่วย
ครับ
ศูนย์ผู้ป่วย
โรงพยาบาลต่างๆโรงเรียนเออครับครับ
โรงเรียน โรง สวนสาธารณะการศึกษาให้ชีวิตคน
การศึกษาโอ้ฟังขึ้นเลย
ให้ ให้
ฮะ
พัฒนาอาชีพ
ครับ
นะแทนที่จะมาแจกเงินให้คนซื้อของมาเป็นส่วนตัว
ห้าห้าครับ
นะปรับปรุงระบบขนส่งสาธารณะ
พัฒนาอาชีพนี่มันโอ้มันสามารถรวมไปถึงเรื่องของการให้ความรู้เรื่องการเผาป่าด้วยนะพี่เอ๋ทำเล่นคือถ้าคนเรามีความรู้นะเออมันสู้เรื่องฝุ่นได้สบายเลยและเรายกตัวอย่างได้เลยห้าแสนถึงแปดแสนล้านจำนำข้าวที่ยังใช้หนี้อยู่ถึงทุกวันนี้เนี่ยถ้าเราไม่เสียกับตรงนั้นไปด้วยนโยบายที่มันมันบกมันบิดเบี้ยวไปตั้งแต่ต้นนะแต่ว่าไม่ได้ห้ามไม่ได้ปรามกันเนี่ยสุดท้ายมันกลายเป็นขบวนการทุจริตที่มันเกิดขึ้นจริงๆอันนี้ผมไม่ได้ว่าตั้งใจว่าเป็นการพิเศษนะแต่มันมีการทุจริตที่ขึ้นถึงศาลและตัดสินกันแล้วมันทุจริตหนักเป็นมหากรรมอ่ะ
เอา ทุกทุกอย่างเลย ตอนนี้อันนี้อันนี้ชัดเจนครับว่าศาลพิพากษาแล้วนะครับ
อืม ใช่ครับ
แล้วก็แล้วก็อันนึงเนี่ยที่จำได้ไหมรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์
ครับ
เอาไปเรื่องรถคันแรกรถคันเดียวอะไรเนี่ยนะรถคันแรกเนี่ย
อืม อ่าอ่า
อันนั้นก็อันนั้นนะถ้าเอาเงินทั้งหมดนั้นนะไปปรับปรุงระบบรถสาธารณะไม่ว่าจะเป็นรถบขสมก
ครับ อืมอืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าในกรุงเทพหรือรถไฟทางคู่เนี่ยนะ
ครับ อืม ครับ
ก็ได้เงินเป็นมหาศาลนะครับ
ห้าครับ
เพราะเห็นไหมครับโดยสรุปก็คือว่าการใช้ วิธีการประชานิยมแบบนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าของเพื่อไทยก็ตามไม่ว่าของพรรคไหนก็ตามเนี่ย
อืมอืมอืม ครับ
อันตราย
โอ้ยพี่เอตอนตอนรถคันแรกนะตอนนั้นนะคนแห่ซื้อรถก็จริงนะลดราคามันลดราคามันลดลงเนี่ยนะเพราะว่ามันมันมันช่วยเรื่องภาษีอย่างที่ว่าปรากฏว่ามันไปเกิด
อันตรายเพราะฉะนั้นเนี่ย
fake demand คือหมายความว่าเกิดอุปสงค์เทียมแล้วรถขายได้จริงหลังจากนั้นรถก็ชะลอตัวขายไม่ได้เจ๊งกันอุตลุดเพราะฉะนั้นมันมีผลกระทบตามมาค่อนข้างมากเพราะว่ามันคือการให้ยาเสพติดกับประชาชนน่ะสุดท้ายมันก็มันก็เมายาเสพติดระบบสมองเจ๊งหมดอ่ะพี่เอ๋กว่าจะฟื้นตัวก็แทบตายเหมือนกันนะอืมอืม
ครับ
อืม
ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยเขาได้เขียนเอกสารซึ่งผมก็ส่งไปให้เขาตรวจนะครับ
ครับ ครับ
มันเป็นการ เอาบล็อกเชนมาทำ
อ่า
smart contract
ครับ
นะครับซึ่งก็จะต้องมีเหตุผลว่าทำไมต้องมีเหรียญเพื่อไทย
อืม
ในเมื่อจะต้องสร้างอันนี้ขึ้นมาก็แจกเงินผ่านทางนี้ไปเลยก็คือพูดง่ายๆว่าที่เขาต้องการเหรียญเพื่อไทยขึ้นมาก็เพื่อหนึ่งสร้างมาเป็นของเขาหาเสียงสองก็คือตอนนี้มีการเดินสายไปในการหาเสียงเลือกตั้งแล้วนะครับซึ่งผมมีข้อมูลเริ่มกำลังจะดูว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายสัญญาว่าจะให้ไหมเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
ก็คือว่าไปบอกประชาชนว่า ทักษิณจะให้เงินคนละหมื่น บ้านคุณว่ามีกี่คนบ้านผมมีบวกครอบครัวใหญ่รวมกันพี่น้องโอ้โหเป็นร้อยคนเลยนะคุณว่า
อืม โอ
เป็น้ล้านอ่ะถามว่าใครอยากได้ไหม
ตาย ใช่
แล้วครอบครัวชนบททุกคนอยากได้หมด
ครับ
แล้วถามว่าประเทศจะเป็นยังไงครับ
อืม
ถ้าทุกคนอยากได้แต่ไม่ต้องจ่าย
อืม
นะ
อืม
หนึ่งก็คือรัฐต้องใช้เงินห้าแสนสี่หมื่นล้าน
ครับ
สอง เงินนี้จะไปไหนครับ พอเงินนี้เป็นคอยนะครับเป็นเป็นเหรียญเพื่อไทยนะครับถามว่าประชาชนที่อยู่บนภูเขาอยู่ตามเกาะแก่งจะไปใช้ที่ไหนครับ
อืม
ร้านค้า ป้าป้าแดงยายเขียวที่มันอยู่ชนร้านชุมชนมันไม่มีทางรับไอ้ คอยนี้ได้ digital coin ได้
อือฮึ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นจะมีคนเพราะบอกอะไรเขาบังคับให้ไปจ่ายสี่กิโลเมตรใช่ไหม
ห้าใช่
สี่กิโลเมตร
ครับครับยืดได้ถ้าถ้าแถวนั้นไม่มีอะไรก็ตามก็ยืดได้คือนโยบายพอถูกตั้งคำถามแล้วมันมีจุดบกพร่องเยอะอะจะรีบหรือจะอะไรไม่เข้าใจไม่แน่ใจแต่ว่ามันเห็นว่าเขาพูดเปลี่ยนไปเรื่อยๆพี่เอ๋เขาก็บอกว่ามันยืดระยะทางได้ถ้าอยู่ห่างๆเอาว่าไปอืม
เขาก็ มัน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 ต้องดูในรายละเอียดที่ผมมีเอกสารเขานะฮะผมคงไม่อยากเปิดให้เขาให้ฟังมากนะเขาทำ scenario ไว้สอง
อืมอืม ครับครับ อือฮึ
scenario
ครับครับ
นะครับ ซึ่งซึ่งผมอ่านแล้วเนี่ยมันไปไม่ได้
อืม
นะครับ
อืม
นะครับสรุปว่า
อืม
เรื่องนี้แม้เขาจะอ้างว่าเนี่ยทำเป็นแอปพลิเคชัน digital wallet ให้โหลดเข้ามาติดตั้งในมือถือสมัครไอ
อือฮึ ห้าห้า
ดี ยืนยันตัวตน
ครับ
สมัคร ไอ ดี ดิจิตอลแล้ว
อืมอืม
นั่นมีเหรียญดิจิตอลเพื่อไทยรัฐบาลกำหนดดิจิตอลใส่เงินให้ wallet ทุกคน
ครับครับครับ
มันเข้าหมดเลยทุกคนนะคนรวยก็เข้าทุกคนก็เข้า
ห้า ห้า
ใช้ใช้งานชุมชน ช่องทางอบรมพัฒนาเอ่อ certification ต่างๆได้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็มองว่า เขาเนี่ยเอ่อจะ นำไปสู่เรื่องของการใช้เงินในชุมชนซึ่งผมเรียนตรงๆนะ
อืม
ถ้าจะใช้เงินก็ใช้เงินเลย
อืมอืม
อ๋อก็ก็ถ้าแจกคนละหมื่นนะแจกเลยที่ เงินบาท เพราะอะไรครับเพราะว่าไอ้เหรียญเนี่ยมันจะถูกโอนดึงกลับไปที่คนที่ใช้ไม่ได้
อืม ครับ
ผมมากกว่าผมผมว่ามากกว่าครึ่งหนึ่ง
ห้า
สมมติว่าห้าสิบห้าสิบห้าล้าน
ครับ
แล้วประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดล้านเนี่ยไม่ใช้ ไม่ใช้ทำไมครับมีคนมาคว้านซื้อกลับซึ่งตอนนี้มีคนประกาศแล้วว่าขอซื้อรับซื้อในราคาเจ็ดพันบาท
อ่านี่ไง คือคือถึงแม้ว่าจะมีบล็อกเชนมันตามได้โดยหลักการนะพี่เอ๋แต่ถ้าโดยหลักการแล้วอ่ะประเทศไทยมีพนันออนไลน์ได้ไงอ่ะ คือระบบบ้านเราอ่ะใช่มัน
แล้วเรามีแล้วเรามีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ยังไงอ่ะ
เออได้ยังไงคือมันรั่วอยู่แล้วมันมีมันมีมันมันได้อยู่แล้วคุณผู้ฟังเราอยู่ในชีวิตจริงนะไม่ต้องอธิบายด้วยบล็อกเชนให้มันเมื่อยตุ้มว่าว่ามันตามได้มันอะไรได้ตรวจสอบได้อะไรได้ก็จริงแต่ว่าประเทศไทยมันมีรั่วและตอนนี้มีรับซื้ออย่างพี่เอ๋บอกว่าถ้าเกิดขึ้นมันก็รับซื้อและถ้ารับซื้อ เงินสดก็จะหายออกจากระบบเป็นปัญหาตามมาอีก ยังมีเรื่อง พี ดี พี เอ ต้องเคลียร์อีก ไอ้ Personal Data Protection Act ซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่โตว่าเฮ้ยจะมีการขโมยข้อมูลส่วนบุคคลไหมล่าสุดนายเนียเขาเพิ่งถูกจับได้มอบตัวอยู่เนี่ยว่าขโมยข้อมูลส่วนบุคคลเออจะมาเรียกตัวประกัน
อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนายเนี่ยนะ
เออ
นายเนียเนี่ยนายเนียเนี่ยไม่ใช่ตัวจริง
ครับ ใช่ถูกเข้าใจเออ
ผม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  นายนายเนียเนี่ยแล้วมีความโยงพยายามโยงไปที่เสเกยาโยงไปที่พลเอกประยุทธ์ซึ่งไม่จริง
ครับ
พอผมไปฟังฟังฟังรายการพี่ดนัยแล้วเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรครับเพราะผมเนี่ยสอบถามจากคนที่ชำนาญเรื่องพวกนี้นะ
อืมอืมครับ อืมอืมอืม
นะเป็นก็เรียกเป็น white hacker
ใช่
ทั้งหลายเนี่ยเขาบอกว่า
ครับ
ฝีมือระดับจ่าแบบนี้นะโทษทีเถอะ
ครับ
โทษทีเถอะซ่อมคอมได้อย่างเดียว
ครับ ถูกถูก
ทำไม่ได้หรอก
คือสุดท้ายเนี่ยเขาไปมีแฟนคือตัวเขาเนี่ยไปมีแฟนแล้วได้ข้อมูลง่ายๆออกมาแล้วก็เอาข้อมูลเนี่ยมาแบล็กเมลคือ
ครับ ดักเมย์แค่นั้นเองอืม
คือจริงๆแล้วทำด้วยความซนน่ะเออต้องบอกแล้วต้องตีมือหักเท่านั้นเอง
อืมอืมอืม คือคือคือ
โอ้ทำเป็นซะเป็นเรื่องใหญ่
คือระดับมือแฮก มือแฮกขนาดนี้เนี่ยนะครับจะต้องเป็นมือแฮกที่ที่ต้องจบวิศวะคอม
<laughs> เออ
ระดับ
ครับ
เกียรตินิยมหลายๆตัว
เออเออระดับสแตนฟอร์ดอะ <laughs> ครับครับ
ซึ่งซึ่งในประเทศไทย เออ หลายคนก็ไปอยู่ในพรรคก้าวไกลอ่ะแบบนั้นอ่ะนะครับ
เออ ครับครับ
เอาจริงๆเพราะว่ามีห้าคนสี่คนอยู่ในนั้น
อืม ฮ่าฮ่า
ทีนี้ ทำไม่ได้ผมยืนยันนะเพราะว่าผมตรวจสอบแล้วว่าเฮ้ยไอ้จ่าคนนี้มันจะไปทำได้ยังไงเขาบอกโอ้ไม่ใช่ทำไม่ได้อย่างเดียวนะครับอุปกรณ์มันก็ไม่มี
ครับครับ เออ เออเออเขาไปตรวจค้นกันละใช่อืม
ในที่สุดเนี่ยเขาสารภาพแล้วว่าเขา เขาไปซื้อมา แปดพัน บาท
ใช่จาก dark web ใช่ไหมเออครับครับครับ
ซึ่งก็ เออใช่ dark web ซึ่งเหมือนเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยเราเราจะเห็นว่าเราไปสมัครโทรศัพท์สมัยเมื่อสามสิบปีที่แล้วยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยนะ
ครับครับ
เราถูกขายชื่อชื่อละห้าบาท
ใช่โอ้ยเดี๋ยวนี้แพงนะพี่เอ๋พวกเราเนี่ยต้องชื่อแพงห้าร้อยยังมีคนซื้อเลยสมัยเนี้ยคือเขาจะรู้พฤติกรรมการใช้เงินเราด้วยอะเนาะอืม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 
อ่า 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 ใช่แต่แต่ทีนี้ไอ้ไอ้หมอพร้อมเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้อย่างที่พี่ดนัยแกพูดหรอก
อืม
ผมไปตรวจดูแล้วมันเป็นข้อมูลเรื่องทางการแพทย์แม้ที่อยู่จะใส่ปัจจุบันหรือไม่ปัจจุบันก็ตาม
ครับครับ ครับ
มันก็ไม่มีอะไรนอกจากเบอร์โทรศัพท์นะครับมันไปทำค้าขายได้แต่ไม่ใช่เป็นข้อมูลที่จะไปโกงการเลือกตั้ง
ครับครับ อืมครับ
นะผมย้ำเลยเรื่องนี้ถ้าจะโกงการเลือกตั้งนะข้อมูลที่แม่นที่สุดอยู่ที่ใครครับอยู่ที่กรมการปกครอง
อ่ะพี่เอ๋เหลือสองสามนาทีครับเหลือสองสามนาทีนี้
อ่า อ่ะอ่ะกับ
อ่ะคืออย่างนี้ผมมีคำถามหนึ่งเลยว่าตกลงมันทำได้ไหมคือนโยบายที่ออกมามัน
กับ เรื่องไหนดิจิตอล
ประชานิยมสุดโต่งดิจิตอลเนี่ยคือประชานิยมที่คือคือถ้าบอกมันกึ่งเป็นรัฐสวัสดิการที่มันยั่งยืนและมันก็มีที่มาที่ไปของเงินเอาล่ะทุกพรรคทำแต่ในรอบของหมื่นหนึ่งเอ่อสิบหกปีขึ้นไปห้าแสนห้าหมื่นล้านตูมเดียวเนี่ยเงินหมดประเทศเนี่ยนะหรือเกินเงินหมดประเทศไปเนี่ย มันทำได้ไหมพี่เอ๋ ถ้าทำไม่ได้แล้วใครจะต้องเป็นคนออกมาบอกว่ามันทำไม่ได้
คือคือคือ คือ
อืม
คือคืออย่างนี้ตอนนี้ถ้ามันออกมาเป็น digital coin นะมันทำได้ไหมคนที่หนึ่งจะต้องตอบได้เลยคือแบงก์ชาติ
อืม อืม
ธนาคารแบงก์ชาติเนี่ยไม่ได้เพิ่งไม่ศึกษานะครับศึกษาเรื่องบาท
อันนี้เขาเขาทำอินทนินอยู่อ่าเข้าใจอืมอืมอืม
บาทคอย อ่าเขาทำบาทคอยมาเนี่ยนะครับโดยนานแล้วโดยท่านนายกสั่งเอง
ครับครับครับ ครับครับ
ผมทราบเรื่องนี้โดยเพราะมีเพื่อนอยู่ที่บริหารแบงก์ชาติอยู่
ครับครับ
นะครับเรื่องของ e-money ของประเทศไทยเนี่ยใช้มาแล้ว เราเนี่ยเป็นประเทศที่ติดอันดับโลกเลยนะ
ครับ
ในการใช้ e-wallet อยู่แล้ว
อืมอืมครับ
ไม่มีความจำเป็นต้องไปเปลี่ยน
อืมอืม
พัฒนาการเป็นดิจิตอลเพราะอะไรครับเพราะ e-wallet เนี่ยนะครับที่เราใช้กันอยู่ผ่านเป๋าตังก็ดีผ่านการโอนทั้งหลายเนี่ยมันตรวจสอบได้ปปงยังเข้าได้แต่ถ้ามันเป็นไอ้บล็อกเชนที่ว่าเนี่ยตรวจไม่จะตรวจสอบได้นะแต่มันมีการฟอกเงินและมันจะมีคนได้ประโยชน์จากงานนี้
ครับ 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 ฮะ เออมันเกิดตลาดมืดละอืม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 
อ่า ต่อไปอีกนะครับแล้วผมบอกว่าในที่สุดเนี่ยเขาเป็นก้าวแรกเท่านั้นที่จะได้อำนาจรัฐ
ครับ ครับ
แล้วแก้กฎหมายโดยแก้ที่แบงก์ชาติให้ยอมรับเรื่อง
เออ
ดิจิทัล
ครับ
ทีนี้จะถามว่าจะเกิดยังไงครับ
อืม
ไปดูสิครับประเทศที่ใช้ เงินดิจิตอลมีกี่ประเทศในโลกที่ใช้แบบจริงจังเลยนะ
ครับ อืม
ไม่งั้นทำไมเอ่อ ยู เอส ดอลลาร์ทำไมถึงยังไม่เลิกล่ะ
ครับ
ทำไมยูโรถึงยังไม่ยูไม่เลิกล่ะ
อืม
ทำไมไม่ใช้ดิจิตอลให้หมดล่ะ
ฮะ
ทำไมเงินเงินเยนเงิน หยวน ยังไม่ใช้เลย
ครับ
ไปดูประเทศใช้เต็มๆนะเช่นเอลซัลวาดอร์
โอ
ไปดูค้วามล่มสลายของประเทศประชานิยมแบบ
ย ล่มสิอันนั้นน่ะเอาเงินไปลงทุนในคริปโตเคอเรนซีคือรัฐเนี่ยไปลงทุนในคริปโตเคอเรนซีฟังแล้วโอ้โหประหลาดไหมล่ะพี่พี่เอ๋พอมันเจ๊งเจ๊งหมดทั้งประเทศอ่ะอันนั้นน่ากลัวแต่นี่เจ้าตัวเขาบอกเขาไม่ทำอืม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 
วาเนซุเอลา นี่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 ก็ ไม่มีทางครับจะทำแน่นอนผมบอกให้เพราะเขาจะเขาจะเอาไปสู่การที่ผมเมื่อกี้บอกแล้วว่าเขาได้คืบจะเอาศอกเอาวาเอาโยชน์
อืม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 อ่าอ่าอ่า
คือจะขยายไปสู่การระดมทุนเพื่อจัดทำโครงสร้างพื้นฐานอีก
ครับครับ ครับ
จบไหม
อืมอืมอืม
เพราะจะนี่แหละแล้วเงินเหล่านี้จะไหลไปอยู่กลุ่มเดียว
เอาแล้วหน่วยงานไหนจะเป็นคนเบรกตอนนี้มีสวสมชายออกมาเบรกสวเขาคงคือมันต้องผ่านกฎหมายใช่ไหมแต่ตอนนี้เลือกตั้งเนี่ยโอ้ยประชาชนอยากได้พี่เอ๋
ไม่
อยากได้หมื่นหนึ่งอยากได้ล้านหนึ่งอืม
ก็ประชาชน ประชาชนเป็นคนเบรกก่อนครับ
ประชาชนต้องช่วยกันก่อนนะตั้งสติก่อนว่าจะถูกต้มหมูอืม
ครับแล้วมีหลายผมเสนอได้เลยว่าคุณว่า
ครับ
ขอให้ผมเป็นนายกรัฐมนตรีผมจะแจกคนละแสน
เออ
เอ้าผมก็เสนอได้
<laughs> ฮะ
เอ้าผมก็เป็นนายกแล้วผมก็แจกคนละแสนน่ะ
ครับ
เอาคนละล้านก็ได้ผมอยากให้ก็ไม่ใช่เงินผมอ่ะ
อืม ใช่
คือคือคือตั้งสติกันให้ดีแล้วแล้วผมจะทำยังไงต่อผมก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ใช่เงินผมผมก็แจกมี
อืมอืมอืม ครับ เข้าใจ
จะ
อืมอืมอืม
ผมแจกหมดเลยทุกคน
พี่เอ๋ดังนั้น
ถูกไหมคนละล้าน
ดังนั้นถ้ามันไปต่อแบบนี้นักวิชาการไม่ออกมาพูดคือผมเห็นนักวิชาการที่โอเคพูดง่ายๆว่านักวิชาการแดงหลายๆคนเขาไม่เห็นด้วยนะเขาอ้อมแอมแต่เขาไม่เห็นด้วยสื่อมวลชนก็ต้องออกมาช่วยกันห้ามนะเพราะสุดท้ายแล้วถ้ามันไปต่อได้จริงวงจรแหมจะเรียกวงจรอุบาทมันก็ชัดๆนะมันจะกลับมาใหม่ว่านักทุนักการเมืองโกง สุดท้ายทหารก็ต้องลากรถถังออกมาปฏิวัติก็ต้องกลับมาแล้วจะมาด่าใครคือจะไปด่าใคร
ก็ ชัวร์ ชัวร์ ชัวร์
เออ
ที่ผมพูดว่าชัวร์เนี่ยเพราะว่ามันจะกลับมาเป็นมันเป็นกงล้อประวัติศาสตร์
ครับอืมอืมแต่ต้อง
เส้นทางมันบอกอย่างนั้น
เออต้องหาทางหยุดทางกฎหมายทางอะไรก่อนไหมกกตอยู่ไหนได้ไปเมืองนอกหมดพี่เอ๋ไปกับไปกับกกตป่ะเนี่ยเออ
เพราะเพราะนั้นประชาชน กกต ไม่ไปไม่ไปไม่ไปครับยังหาไม่เจอเลย ไปออกไปพร้อมกันหกคนแบบนี้ไม่ถูกอะ
โอเค โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะต้องรบกวนเวลาอัดเทปกันแล้วมาคุยกันด้วยนะครับพี่เอ๋เดี๋ยวน้องๆจะจะนัดเหลือสักสองวิสุดท้ายพี่เอ๋ขมวดครับ
สรุปว่าประชาชนต้องตัดสินใจให้ดีถ้าคุณอยากได้เงินมันไม่ใช่เงินของคุณคุณเป็นเหมือน สิ่งที่เขากำลังหลอกให้คุณส่งอำนาจให้เขา
อืมอืม
และอันตรายมากผมเรียนว่านี่คือหายนะ
อยู่กันยาวๆนะพี่เอ๋เนาะอยู่กันยาวๆเป็นสวัสดิการดีกว่านะ
ผม เราเรามีความมั่นคงของเราตามสมควรแล้วกำลังจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอย่ารีบกระโดดลงเหว
ครับครับครับ ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์ห้า Smile Thailand